สวัสดีครับผมก็ผลงานช่วงนี้มันก็ย่ำแย่นะครับของทีมครับ แต่ว่าแมตช์นี้เราก็ได้ลงเล่นกับสเปอร์ครับ <laughs> ตอนนี้สถานการณ์มันตกต่ำลงมาครับ อี พี ที่สิบสามแล้วแต่ก็มันเล่นมันเล่นมันเล่นเออมันเล่นยากจริงครับเล่นเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยแล้วก็คือทีมที่อยู่ศักยภาพทีมมันยังสู้ทีมใหญ่ๆแกร่งๆไม่ได้ครับ หน้าที่เราก็คือป้องกันไม่ให้เสียประตูให้มากที่สุด ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตารางนี่เจอทั้งแมนซิตี้เจอแบบเอเวอร์ตันนี่คือทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะ ผมจะตั้งใจเลยครับ เข้าไปสิเพื่อนเข้าไปสิ วันจะมามาที่กาก้าแล้วคือมิลสโบเหมือนเหมือนถอดใจไปไปด้วยนะฮะ จากสถิติที่เกิดขึ้นตอนนี้ พวกเขาไม่ได้เล่นแบบตามสไตล์เดิมอ่ะคือไม่ได้แบบครองบอลแล้วก็เจาะริมเส้นอย่างครั้งก่อนๆนะฮะอย่างตอนนั้นที่เล่นกับแมนซีก็พอได้ยิงแมนซีบ้าง เอาแล้วไง เนี่ยกากงกาก้านี่คือมาเต็มนะฮะ ไม่ไหวก็คืนก่อนก็ได้นะเพื่อน โอเคไปช่วยทีมครับ ต้องเล่นให้เต็มที่ ไปข้างหน้า อย่าอย่าช้าจ่ายบอลนะอย่าช้าไปสิไปสิไปสิ ตามดูหน่อยตามดูหน่อยโอเคให้มาถึงไหมไม่ถึงครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วตรงกลางไล่ pressing หน่อยครับไล่กดดันเขาหน่อย กดดันหน่อยครับกดดันหน่อยครับโอเคดีเอาแล้วใจเย็นใจเย็นริมเส้นมีริมเส้นมีเปิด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 เราได้โมงยิงโอ้โหโอเคครับต้องตามไปออกคำสั่งดีๆนะครับแหมเล่นกับสเปอร์ก็ต้องอดทนหน่อยทีมใหญ่ๆแบบนี้ครับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมานี้ครับทางด้านสเปอร์อันเดอร์ไวเรลเกมนี้ก็สองแมตช์นะเพื่อนๆก็ทำต่อเนื่องนะครับมันก็อาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างสำหรับ อี พี ผู้รักษาประตูเพราะว่ามันโอกาสที่จะมีส่วนร่วมกับเกมมันก็มองได้ยากนะครับคือผมก็พยายามขยับเขยื้อนตำแหน่งของตัวเองไปช่วยเพื่อนยิงบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันก็เสี่ยงต่อการเสียประตูแล้วก็ถูก drop นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนครับในโหมดนี้พออยู่แดนเราก็กดมาดูที่ตัวเรานะครับนี่ครับสไตล์มันไม่ขึ้นหน้านะครับฟุตบอลของมิดเดิลสโบรสั่งมาแบบนี้ยังได้อยู่หรือเปล่าแล้วเขาออกมาเก็บบอลให้ได้ เก็บบอลไม่ได้อีก โอ้โหสั่งส่งไปด้านหน้านี้แบบส่งแบบอะไรก็ไม่รู้ครับ ดีมาก โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอาหน่อยเฮ้อเอาหน่อยเฮ้อ <laughs> เอาหน่อยเฮ้อ กลับมากลับไปดูที่ตัวเรา ก็ ก็หยุดไปทำแมตช์ภาพมานะเพราะว่ากลัวตัวเองจะเบื่อหมดผู้รักษาประตูนะฮะก็เลยไปทำแมตช์ภาคทีมชาติไทยกับเมืองทองเนี่ย ก็ถามว่าไทยกับเมืองทองนี่คล้ายๆก็ไทยก็คล้ายกันนะเพราะผู้เล่น โอ้โหดีมากจังหวะนี้แล้วเปิดเร็วทันทีครับได้โมงบ้างนี้บ้างหรือเปล่าโอ้โหต้องเล่นมุมริมเส้นอย่างนี้เลยครับ เก็บบอลให้ได้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ส่งมาแล้วโอ้โหกองหน้ามันห่วยแตกมาก ไปตายซะ <laughs> กองหน้าน่ะ ทำไมห่วยแตกแบบนี้ครับโอ้ตามไปดูหน่อย ยิงโอ้โห ก็ทำได้ดีอยู่นะแต่ว่า มัน ถือว่ายังต่ำกว่ามาตรฐานจากเกมที่เคยเล่นกับทีมอย่างอาร์เซนอลด้วยนะครับ โอ้สเปอร์เล่นดีมาก อันเดอร์ไวเรล ครองบอลดีมากครับลูกทีม ชาร์ลีชาร์ลี เข้าไปซีเข้าไปโอ้โหดูไม่ไล่บอลแล้ว ท้อเหมือนกันนะเจอมิสบูไปขอย้ายทีมก็บาเยิร์นมิวนิกก็ สัญญามันล้มเหลวนะครับเพราะยังอายุน้อยอยู่ก็ไปย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ๆมันก็เป็นไปได้ยากนะ มาสิมาสิ โอ้โหเข้าบอลหาบอลไม่เจอดีมาก เป็นไปทางนู้นบ้างโอเค ใจเย็นๆเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ speed ได้ speed ดีมาก ไปล้อเปิดอย่างเดียวไม่ได้ขึ้นกลับมา เอาเอาเอาสั่งยิงเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ มันน่าน้อยใจ <laughs> ก็บุกเขาดีอยู่นะแต่ว่ายังทำประตูไม่ได้เช่นเคยครับ เอริกเซน ลุยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวลองลิสต์ย้ายไปอยู่โอ้โหแฮร์รี่เคน มาแล้วมีโอกาสเคนเจอกับชาร์ลีพลิก อย่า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 เล่นให้มันยากครับอย่าเล่นให้มันยาก มาจ่ายให้ฉันแบบนี้ฉันก็จะฆ่าแกทิ้งอะนะ ดูดูส่งบอลฮะ โอเค ไปเองครับไม่มีใครเข้า วนใจเย็นดีมาก ทำทีมแล้วให้เพื่อนวิ่งขึ้นหน้าไป ดีมาก โหยจ่ายแบบนี้ครับให้ยิงเลยครับยิงให้ได้โอ้โห โอ้โห โอ้โหเมื่อสักครู่ถ้าได้ประตูนี่แบบจะนำแล้วโอกาสไปจ่ายให้เพื่อนครับ เล่นเป็น playmaker น่าจะดีนะเราเนี่ย โอ้โหเมื่อสักครู่ทำไมยิงห่วยแตกจังเลยครับ โอ้โหเล่นกับโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะจ๊ะ เอาแล้วมาต้องช่วยเพื่อนร่วมทีมหน่อยมาครับขอขอขอใจเย็นเพื่อนมานี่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 พวกนายนี่เล่นกันยากจังเลย ไก่แค่จ่ายบอลเนี่ย ไป เล่นบอลอย่าไปเล่นชักช้า ยิงยิงยิงโอ้โห ติดเซฟอีกอะ โอ้โหดูโอกาส พอเราขึ้นมากดดันครับก็ก็ทำได้ดีแล้วแต่ว่าหน้าขาวมาก โอ้ดูจังหวะยิงลูกนี้ ยิงไปก็ติดเซฟอุโกโยลิสเขาก็เหนียวของเขาอยู่แล้วนะ โอ้เอาแล้วเตะมุมลูกนี้ สั่งมงจุ๊บเดียวโอ้โหรับได้อีก โอ้อะไรมันจะเหนียวขนาดนี้ครับอูโกโยลิสอ่าแล้วต้องช่วยทีมหน่อย บุกต่อไปเพื่อนทำทีมให้ดีโอ้โหดูเล่นเหมือนเหมือนคนแบบขี้เกียจเล่นฟุตบอล เรียวแรงเข้าไปกดดันเขาหน่อยกดดันเขาหน่อย สู้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยทำทีมอีกฮะ โอกาสก็มีมากขึ้นอยู่ในครึ่งหลัง ถ้าชนะสเปอร์ได้ก็จะกลับมา ต้องระวังด้วยจังหวะแบบนี้ โอ้โห คือสเปอร์นี่ครองบอลดีอยู่แล้วนะฮะมันแย่งบอลจากเขายากครับด้วยศักยภาพของทีมที่มีอยู่ ด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยวขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ฮะ โอ้โห เบียดแย่งได้ดี เอาหน่อยดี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  เอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> นี่เห็นไหมตอนนี้เริ่มอะไรเล็กๆไม่ใหญ่ๆก็ไม่แล้ว <laughs> ไม่ทำอะไรเขาเลยครับ เล่นแบบทำไปเรื่อยๆจะแพ้ชนะจะเป็นจะตายอย่างไรก็ ไม่ต้องอะไรครับดูการเล่นของเรา โอ้โหต่อบอลไปมาจังหวะบุกได้พี่แกไม่บุกครับ มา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 เดี๋ยวทำทีมให้ ต้องให้รู้สึกว่าผู้เล่นมันมากกว่าหนึ่งคนนะฮะ ไปสิไปสิ เล่นดีๆหน่อยสร้างสรรค์นะสร้างสรรค์เกมลุกหน่อยดี เอาเลยครับสั่งเปิดเลยจังหวะนี้โยนเข้าไปกดดัน ทำไมไม่โยนตั้งแต่แรกครับไม่เข้าใจครับทำไมต้องส่งย้อนกลับมา อืแล้วก็ให้เขาได้เล่นง่ายอีกแล้ว โอ้ความตัดสินใจเนาะค่าพลังนักเตะการตัดสินใจมันก็มีผลเอาเลยครับจังหวะนี้มาแล้ว โอ้แล้วหลุดเดี่ยวมาแบบนี้เจอกับชัตลี่ จะเปิดแล้วจะเล่นอะไรจะเล่นอะไรโต้กลับเลยโต้กลับ อือหือใจเย็นครับ ไปสี่หกสิบแปดนาทีแล้วเพื่อนนะพวกนายรอช้าอะไรกันเนี่ยแล้วฉันก็ไม่รู้ โอ้โหลามิเลสลงมาแล้วพอหายใจหายคอได้บ้างหรือเปล่ากองกลางครับที่เขาเข้ากระจายกัน ไปเพื่อนไปขึ้นหน้าไป นี่ครับตะโกนบอกเพื่อน เราก็สั่งอะไรมากไม่ได้นอกจากยืนให้กำลังใจครับ คือตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ได้ก็ไม่เสียครับ กาก้าโอ้โหเดมเบเล่ ดีใจเย็นๆคลองไว้ก่อนดีมาก ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆเจาะไปแล้วสั่งเปิดเลยแบบนี้ โอ้ โหยแตกจังเลย โอ้โหเควินวิมเมอร์หรือเปล่าครับ แย่งได้โอ้โหดูเหมือนจะแย่งได้แต่แย่งไม่ได้ซะงั้น มาแล้วเดมเบเล่เข้า ไปก่อนไปก่อนไปก่อนใจเย็นดีมาก แทงเลย ดีโอ้โหสั่งยิงครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ นี่เลยครับ โอ้โหโอกาสรอจังหวะมานานครับเดเปด้าครับ โอ้โหซัดแบบนี้ก็จังหวะให้ตาริมเส้นด้านข้างก็เล่นอดทนกับสเปอร์นะครับแล้วก็ทำได้ คือจังหวะนี้ต้องชมตรงกลางที่เติมมาแล้วก็เจ้าตัวยิงได้เด็ดขาดเลยก็กดสั่งยิงเลยครับ โอ้โหยิงได้แรงมากแล้วก็นำหนึ่งศูนย์แล้วครับจะทำให้ทีมกลับมา ชนะสเปอร์ได้ไหมเดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาแล้วฝนตกด้วยเอาละครับต้องให้บอลอยู่ที่ผมรอดต้องช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับ เอาแล้วนำหนึ่งศูนย์ ความหวังความหวังความหวัง เราต้องช่วยเซฟแล้วนะสเปอร์ต้องบุกแน่นอนตอนนี้ สั่งอะไรได้มั่งเนี่ย กะเพราไก่ไข่ดาวไม่ใช่ <laughs> ดีมากเข้าไปตามไปกดดัน defensive แล้วครับทีมของเรา สั่งป้องกันแต่ต้องระวังชิงแบบนี้ครับสั่งสกัดเข้าบอลให้หนักหน่วง เข้าไปเพื่อนเขามาแล้วแล้วต้องปิดมุมให้ดีครับ เฮ้ยเฮ้ยโคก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  โอ้โห เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับแบบนี้ จังหวะโยนมานี่มันกะกะจังหวะเซฟยากมากๆนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วครับสั่งไล่บอลไปก็จะดูแต่ตัวผมแล้วครับตอนนี้โฟกัสให้เขาลุยมา เสียบเลยสิเสียบเลยเสียบเลย รออะไรอยู่โอ้โหไม่ไม่ยอมเสียบสกัดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว โอ้โหโอ้โห ยังให้เขาโยนได้อีกเมื่อสักครู่เอาแล้วได้เวลาถ่วงเวลาแล้ว มานี่มามานี่มามานี่มาโอเค ช่วยทีมหน่อยช่วยทีมหน่อย อย่าผิดพลาด ดีครับไปชิงกันไปดีมาก โอ้โหจ่ายเลยเพื่อน ไม่จ่ายไม่จ่ายใช่ไหมไม่จ่ายมาแล้ว กลับคืนสู่ที่เดิมตำแหน่งเดิม มาอีกแล้วริมเส้นด้วยแล้วถ้าเสียประตูช่วงนี้เขาก็จะโทษเราอีกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเลยครับกดเตะทิ้งไปเลยกดเตะทิ้งไปเลยครับ เอายังได้อยู่ เตะทิ้งไปเลยกดเตะทิ้งไปเลย หมดเวลาหมดเวลาโอ้โหเกมนี้ก็ชนะสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับกลับมาคว้าชัยได้แล้วก็มีเราอยู่ในสนามด้วย เกมนี้ก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มดีอะไรมากแต่ละคนก็ไม่ได้โชว์ฟอร์มดีนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องการชัยชนะนะครับ นี่ขยับไหมตำแหน่งขยับไหมก็ขึ้นก็ยังอยู่ที่สิบเอ็ดนะยังรักษาตำแหน่งไว้ได้อยู่ โอเคครับเกมต่อไปจะได้ลงหรือไม่พบกับซันเดอร์แลนด์ครับเล่นในบ้านด้วยไปเยือนเขาเหมือนบางทีกดกดดันนะครับทีมของเรา ก็ได้ลงต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฟอร์มก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเดี๋ยว save ก่อนนะ โอเค ตอนนี้ save อีกอันนึงครับมันมีสองอัน โอเคมาไปลุยกันต่อกับซันเดอร์แลนด์ครับผมก็จะพยายามช่วยทีมมากนะเท่าที่ตัวเองจะช่วยได้ได้ลงก็ไม่ต้อง skip เลยครับ ไปลุยกันเลย เล่นในบ้านจะต้องแบบเล่นเอาใจแฟนๆนะครับต้องบุก อ่า when defend กดค้างออกคำสั่งให้ทีมอ๋อโอเคครับฝนตกแรงมากเอาแล้ว มา อย่าไปกลัวครับ ทีมเราเพิ่งชนะสเปอร์มาด้วย หนึ่งศูนย์ เมื่อสักครู่แล้วสั่งชิงเร็วแบบนี้มาเลยครับโอกาสของทีมแล้วเปิดเข้ามาแบบนี้มงได้แล้ว <laughs> เกือบจิ้มได้กดไล่ pressing กดดันครับกดดัน ใจเย็นครับส่งส่งดีๆใจเย็นเพื่อนชิงกันให้เร็วมากแล้วจ่ายทะลุช่องมาแบบนี้มีโอกาสแล้วสั่งยิงมาหนึ่งศูนย์โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับสจวตดาวนิ่ง หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไม่ต้องดูครับชงพับชานะครับเห็นเต็มตาอยู่แล้ว <laughs> เอาอะไรก็ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ดูกันต่อเนื่องครับ โอ้โหเอาเลยครับเล่นดีนี้เริ่มผมลืมเอาคำสั่งเพื่อนไปนะครับตอนนั้น จอห์นโอเชโดนแล้วครับดักได้แล้วจังหวะนี้ไม่ให้ออกแล้วยิงทิ้งยิงขว้างอีกแล้วนิสัยแบบนี้นี่ยัง <laughs> โอ้ถ้าชนะซันเดอร์แลนด์ได้ก็หกแต้มสองนัดนะครับถือว่าคุ้ม หลังจากที่ อี พี ที่แล้วก็ โชว์ฟอร์มน่าเบื่อให้กับเพื่อนๆได้รับชมไปเอาครับตัดได้ มีโอกาสมาแบบนี้ครับแล้วก็โยนไปเลยครับสั่งโยนเตะอัดไป ผมดูแล้วเนี่ยเล่นในบ้านพวกเขาจะทำได้ดีนะครับสำหรับมิดเดิลสโบรของผม ตามดูเพื่อนกันหน่อยครับ เราสั่งยิงแบบนี้ได้ไหมยิงเลยครับสองศูนย์โอ้โห โอ้โหไซด์ออกไปนิดเดียวครับแหมโอกาส มาแล้วมามากขึ้นแล้ว เจ็ดนาทีแรก เปิดยาวขึ้นมา ดูครับดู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 เอาครับสั่งคือกลับมายังทันอยู่ครับคลองไว้ก่อนเพื่อนใจเย็น ทำชิงกันดีมาก ชิงกันดีมากจ่ายมาแบบนี้แล้วเข้าไปกดดันบุกซันเดอร์แลนด์ได้ดีครับแต่ระวังเขาสวนด้วย โทยัสมาจะทะลุช่องมาต้องระวังวันนี้กดเข้าบอลดีๆครับอาเอาลุยมาเอง แล้วเขาดึงมาวันนี้แย่งได้ดีครับแล้วให้มาแล้วทางซ้าย รอเพื่อนเติมก่อนครับ ให้มาแบบนี้แล้วมีโอกาสตามไปดูหน่อย คือกลับมาแล้วส่งชิงได้ดีมาก ให้วิ่งทำทางไปครับแล้ว โอ้โหไปลื่นล้มก่อนครับเมื่อสักครู่ เนี่ยพอเจอทีมพอเล่นในบ้านนี่จะบุกเลยนะดูดูจะแตกต่างจาก เกมที่ไปเยือนนะฮะ ไปเยือนเหมือนว่าหวังอุดเหมือนหวังเสมอมันก็ขึ้นอยู่กับแผนของผู้จัดการทีมเราด้วยนะ เอาเลยครับลุยต่อไปมาให้ออก โอ้โหจ่ายแบบนี้เล่นยากไปนะน้อง เข้าบอลให้ดีต้องระวังครับสไลด์ดักโอเค โอ้โหแหม ดีๆหน่อยดีๆหน่อยใจเย็นใจเย็น ดีมาก เราก็สั่งส่งไปเดี๋ยวเพื่อนเขาส่ง โอ้โหเฮ้ยมาเสียบอลแบบนี้ไม่ได้ เอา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 เบียดมานี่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  โอ้กับได้โชว์ skill บ้างเล็กน้อยแล้วเลี้ยงมาวันนี้สั่งกองหน้าวิ่งเข้าไปกดดัน เอาเลยครับ speed มาแบบนี้ยังดีอยู่เอาโหมีลื่นล้มแล้วจ่ายทะลุช่องให้แบบนี้ โอ้แล้วยังได้อยู่ครับผู้รักษาประตู ลุยขึ้นมา เอาเลยครับได้เลี้ยงตะลุยขึ้นมาโอ้โหแล้วเพื่อนร่วมทีมต้องเข้าไปช่วยกดดัน นี่ครับยังได้อยู่โอ้ basic ไร้กันปะมาแบบนี้มาแบบนี้เราปั่นเสาไกลโค้งโอ้โห แหมบอลได้ลุยมานี้ก็ต้องต่อเนื่องเลยครับไม่ให้บอลมันหยุดนะฮะ โอ้ยังมี skill การยิงไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเพิ่ม skill การยิงประตูฮะ พอได้ลุยก็มีความมั่นอกมั่นใจครับอย่างน้อยก็มีตุนอยู่แล้วหนึ่งประตู มาแล้วต้องเข้าให้ดีเพื่อน เข้าไปกดดันดีมาก ส่งไปครับส่งไป แล้วก็เปลี่ยนทางทันทีบุกสิครับบุกเดี๋ยวมันคืนกับเราทำไม นี่ครับพอเรามากดดันกองหน้าเขาได้ก็ เอาเลยครับลุยต่อให้เพื่อน หลอกไว้ได้แล้ว โอ้เรายังได้อยู่ครับ ไปแล้วแบบนี้เราเติมเกมลุกได้ไหมข้างหลังมีเพื่อน โอ้โหระวัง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  ระวังเข้าไป เข้าไปกดดันเขาด้วย ดี <laughs> เป็นการเล่นที่ เสี่ยงนะครับแบบนี้มีสิทธิ์โดนแบนจากทีมได้เอาแล้วมาแล้วครับ โอ้โหโดนสไลด์ดักแล้วยังได้อยู่ไหมเล่นในเร้าใจแบบนี้ โอ้โหมาแล้ว ระวังลูกเปิดเข้าด้วยครับเข้าไปติดบล็อกแล้วติดบล็อกผมอยากยิงให้ได้สักลูกนะฮะความฝัน เจอกับซันเดอร์แลนด์นี่แหละเหมาะที่สุดแล้วถ้าเราจะยิงเขาให้ได้ เปิดมาแบบนี้ต้องต้องระวังลูกโมงครับเคลียร์ ทันไหมเพื่อนทันไหม โอเค เราไปรับบอลนะไปรับบอล ไปรับบอลจากเพื่อนวันนี้เพื่อนวันนี้วันนี้วันนี้ ทุ่มมาให้เราครับ ที่จริงเรารับก็ได้แต่ว่าผู้รักษาประตูเราไม่รับเดี๋ยวให้วิ่งทำทางครับ นุนว่างครับนี่ครับต้องคอยช่วยเพื่อนทำทีมด้วยนะ แล้วส่งชิงกันวันนี้สวยมากอ้าวอ้าว เฮ้ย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  เอ้ย <laughs> ลืมกลับมาโอ้ <laughs> เอ้ยลืมลืมกลับเข้าที่โอ้ยตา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 ยขอโทษเพื่อนๆเลยฮะ ตายแล้วเมื่อกี้มาแต่แบบตามไปดู <laughs> โอ้ยตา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 ย โดนโดนด่าแน่ๆเลยแบบนี้ออกไปอะไรเนี่ย โอ้เมื่อกี้ลืมลืมวิ่งกลับไปครับแหมไปส่งบอลให้เพื่อนแล้วก็ ก็ยิงไกลเลยครับ โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้ว <laughs> โอ้ยเจขอโทษเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เอาให้ได้เดี๋ยวต้องเอาคืนให้เพื่อนให้ได้ครับ โอ้ซันเดอร์แลนด์ไล่ไล่บอลสูงมาก คือเมื่อกี้ลืมลืมกลับกลับประตูครับมาแต่วิ่งดูเพื่อน โอเคมันต้องน่าจะชนะเขาได้อยู่ กลัวกลัวโค้ชจะไม่ให้ลงจะเลยเกมต่อไป เราสั่งโยนเลยครับแบบนี้ได้ไหมเราเปิดมาแบบนี้ได้มงโอ้โห จบครึ่งแรกเสมอหนึ่งหนึ่งเป็นความผิดพลาดของผมเองครับผมจะไม่โทษไม่โทษใครอยู่แล้วโทษตัวเองนะแต่ว่าคือมันก็มันมันมันมาแต่มองดูเพื่อนครับลืมลืมจับ จับกล้องดูตัวเองไปครับเป็น สิ่งที่ไม่น่าให้มันเกิดขึ้นกับทีมของเรานะ คงต้องดูตัวเองแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่สิต้องแบบบางทีมุมกล้องไม่ได้กลับมาดูตัวเองสักทีครับเราก็วิ่งไปอยู่นอกกรอบไกลแล้ว เนี่ยต้องกลับดูตัวเองด้วยให้เพื่อนเขาเล่นไปครับเราก็สั่งเข้าไป ดีมาก เอาแล้วครับจังหวะนี้คืนกลับมาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย โอ้ก็จริงๆเปิดก็ได้ครับแต่ว่า เอ ไอ ไปยังไงของเขาวะเนี่ย โอ้อย่าไปกลัวซันเดอร์แลนด์ครับเปิดมาแล้วไม่ถึง เอาเราต้องต้องทำประตูชดเชยที่ ทีมของเราเราทำให้ทีมเสียประตูนะครับ ต้องออกไปช่วยแล้ว การจะออกไปนี้ถ้าออกไปไม่ดีจังหวะไม่ได้ก็เสียประตูได้เหมือนกันนะครับ มาแล้วซันเดอร์แลนด์เล่นดีด้วยตอนนี้ โอ้โหดึงหลอก แหมนิ่งเหลือเกิน นี่โอ้โหมาแล้วต้องระวังกองหน้าเขาด้วยนะฮะ เมื่อกี้โดนยิงไกลไปครั้งหนึ่ง ดีมากเพื่อนเล่นกันสร้างสรรค์หน่อยโอ้โห โอ้โหเสียบอลแบบนี้แล้ว ยังไงครับเข้าให้ดีโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะออกไปได้ไหมมานี้เรามีโอกาสพลิกเกือบโดนยิง เตะให้หนีไปก่อนแล้วครับ อ้าวเตะไม่ดีต่างหาก เฮ้ยโอ้โห ไม่ดูให้ให้ยิงมาอย่างนี้ได้ไงครับโอ้ดูเพื่อนๆดูเพื่อนๆตายแล้วตายแล้ว เตะไปขึ้นหน้าเลย สู้หน่อยดีเล่นในบ้านอย่าไปกลัวเดี๋ยวจะขึ้นไปช่วย ดีดักได้ดี มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหกองหน้าเขาเทพมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปสิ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  โอ้โหห่วงบอลหน้ากรอบเขตโทษไม่ส่งตายแล้วนั่นไงครับโอ้โห โอ้ดูเขายิงแบบว่ามาแบบยิงล้ำหน้าด้วยจังหวะนี้ มันเริ่มแบบว่าไม่ไม่ได้ดั่งใจแล้วครับไม่ได้ดั่งใจแล้วเพื่อนร่วมทีม เราวางยาขึ้นไปเลยครับให้วิ่งเอาเองแล้วกัน โอ้โหเซฟดูครับจังหวะนี้ ถ้าไม่มีเรานี่จะยังไงครับโอ้ดูลูกยิง ก็คือหลุดมาแล้วตวัดยิงก็ก็เซฟได้อยู่ครับโอ้โหต้องออกไปอย่างนี้ครับช่วยทีมอีกแล้วช่วยทีมไว้อีกแล้ว โอ้โหใจเย็นๆเพื่อนอย่าให้เขามาได้แล้วจังหวะโคแบบนี้ชกออกไปก่อนครับ ตูกลับมันสิเฮ้ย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 โอ้โห ดูสิ อะไรวะเนี่ย เอาเลยครับสถานการณ์เริ่มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ต้องลุยเองแล้ว เออ สู้เขาได้ไหมเก็บบอลให้ได้ไป บุกเขาหน่อยบุกเขาหน่อยดี เอาละครับมีโอกาสเปิดด้วยซ้ายแล้วไอ้โถเข้ามา เก็บให้ได้เก็บให้ได้เพื่อนดีมาก เรางัดมาให้ใครเนี่ย เล่นบอลไม่ดูตาม้าตาเรือ <laughs> เจ็ดสิบนาทีแล้วเฮ้ยจะเสมอเพราะเราใช่ไหมเนี่ยโค้ชจะแบนเราหรือเปล่าวะเนี่ยคือลูกนั้นออกไปแล้วลืมกลับมาครับ <laughs> โชว์กากไป แต่ก็ยังดีที่เซฟป้องกันได้หนึ่งจังหวะ แล้วมาด้วยความเร็วแบบนี้โอ้โหดึงหลอก ต้องระวังนะต้องระวังนะ ทักได้ไหม ซันเดอร์แลนด์เล่นดีกว่าอย่างเห็นเห็นแล้วไปสิไปสิ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นอ่า speed ได้ไหมแกจะสู้อะไรจอห์นโอเชได้วะเนี่ย เอาแล้วครับยังไง คือชอปไล่บอลทุ่มเทไม่ทันใจไม่ไล่ไม่ไล่หลังใจเลยเพื่อน อ่าครับก็ป้องกันนะครับพยายามไม่ให้เสียประตูเพิ่มจังหวะนั้นคือมันสุดวิสัยออกไปแล้วลืมกลับมาโอ้ดูเขาเลื้อยมา ไปเล่นหน้าประตูตัวเองอีกฮะ โอ้ตายละเฮ้ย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  โอ้โหถ้าเขาพลิกยิงเข้านี่ ต้องคอยแก้ไขสถานการณ์ให้นะครับ ดูเพื่อนเล่นครับเล่นหน้าประตูโหเล่นหน้าประตูตัวเองด้วย เล่นดีมากเพื่อนเล่นดีมาก อือหือให้เขากดดันสูงฮะ ต้องขึ้นไปลุยเองละ เปลี่ยนตัวแล้วครับ วูดเกตเกมรับเหรอเน้นรับอีกแล้วเหรอ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าบุกซี่ บุกเข้ามั่งบุกเข้ามั่งบุกเข้ามั่งใจเย็นดีแล้วเปิดแบบนี้โอ้โหทำไมไปโยนกลับมาครับ ก็ก็ส่งไปหน้าสิ โอ้ไม่เข้าใจเพื่อนเลยครับเกมแบบนี้ เดี๋ยวจะต้องลุยเองซะละ จะต้องลุยเองหรือเปล่าจะต้องลุยเองหรือเปล่า โอเคยังมีเวลาอยู่เพื่อนไป ส่งสิโอ้โหไม่ส่งอีกแล้วแล้วเข้ามานี้กองหน้าเขามันฮอตด้วย ดีเบียดเข้าไปส่งไปด้านข้างอ่ะ โอเคไป เล่นดีๆเพื่อนใจเย็นๆดีมาก ใครวะเนี่ย โอ้ ทดเวลาแล้วครับ เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นหรือเปล่า มีลุ้นหรือเปล่าโอ้ไปเสียบเขาอีก โอ้โหทดเวลาสามนาทีครับจะออกไปช่วยทีมดีไหม ทีมกำลังต้องการปาฏิหาริย์อยู่ครับ ไม่ทันแล้วแหละ เราจะเสียประตูด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้หนึ่งหนึ่งเป็นเพราะผมเองครับอันนี้ผมก็ขอโทษทีมครับ ก็คือจังหวะนั้น คือเรากลับไม่ทันนะโอ้โหแล้วโดนโดนดูครับเล่นหกก็ หกจุดศูนย์ นะ แต่ว่าจังหวะนั้นมันพลาดครับโอ้โหก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี ที่สิบสามนะครับ โอ้เสมอครับเสมอเป็นความผิดพลาดของเราด้วยโค้ชจะโกรธเราไหมเนี่ย โอ้โห ยังได้ลงไหมเกมนี้ต้องไม่ได้ลงแน่ๆได้ลงครับผมได้ลงครับได้ลง โอเคครับผ่านไปแล้ว อี พี ที่สิบสามเดี๋ยวเซฟไว้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ